อ่าสบายดีอยู่กับ Mobile Legends เนาะมาในบทบาทของนักยิงอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือ เกรนเจอร์ ทางเรามีอาลูกาดคาโตกัดเกรนเจอร์ลิงฟาซา ทางก็จะมีนาน่าลาสลอตเดียลอตแฟนนี่แล้วก็ เลสลี่นะ โอเค ทางเรามีอ่าสู้ อ่าสู้หนึ่งแทงหนึ่งยิงหนึ่งฆ่าหนึ่งเวทหนึ่งถือว่าครบเนาะ ทางก็จะมีเวทค่าสู้ นักฆ่าสองเนาะนักยิงหนึ่งเนาะ มาเบิ่งว่าปืนแก๊ปกับไอ้สไนเปอร์เพิ่นสิ โหดส่ำใด ระหว่างปืนแก๊ปข้อยกับสไนเปอร์เลลี่ <laughs> ลิงปิงลิ้นโดยตีบาลาก้า
Welcome to Mobile Legends!
ว่าจะได้ตีบาลาก้าไปเอา
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
ฟาซาบินไกลหน้าไกลตาเนาะฟาซาเนาะ
All troops deployed!
ตีช่วยเฮาแหน่หมู่
Request backup!
ผู้ใดก็ได้ โอ้โหอาลูกาดก็บ่มาตีบ่มาเอาบัฟ เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ นักยิงแบบ เฮา
Don't even try escaping my sight.
แบบสายเดียวเลย ไหวบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวก็ ต้องสู้
I only fight for myself,
เราเกิดมาเป็นพระเอกเราต้องแบบ
no one else.
โดดเดี่ยว นี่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  พระเอกต้องไปผู้เดียวพระเอกอะ
Your death is music to my ears.
ตัวโกงต้องไปนำกันหลายคนแล้ว บาดสิว่า เว้าไปเรื่อยๆเว้าไปเรื่อยๆญาติอลูกาดก่อนนี่
Wanna take a look inside?
ญาติอลูกาดอลูกาดเครียดแล้วอลูกาดบ่ตีเลย เอา มาอลูกาดมาเอานำกันนี่มา
I only fight for myself, no one else.
สั่นละบ่ ตีเข้าไป
Don't even try escaping my sight.
เอาอลูกาดเป็นหยังเน็ตค้างบ่อลูกาด เจ้าคือบ่ตี อ๋อจะปล่อยให้ข้อยบ่ thank you thank you หลายๆ thank you ช็อตขมับ
Music to my ears.
โอ้โหตีบาลากาสั่งโจมตีเลย ว่าจะได้หมู่ตีนี่ช่วยเฮาได้หมู่ หมู่มาตีนี่ช่วยเฮาได้หมู่
Wanna take a look inside?
นั่นล่ะหมู่ thank you
First blood.
เอาทางเทิงพี่ว่าจะได้
Request backup.
เขาคือมาเฮิมเกิมกับเฮาแท้หมู่ ลาเซลอดเจ้าคือมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีข้อยแท้ลาเซ ลอด
Your death is music to my ears.
เจ้าคือมาเหยียบ ย่ำศักดิ์ศรีข้อยแท้ เจ้าคือมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีข้อยแท้ เดลอต เจ้าคือมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีข้อยแท้ ฆ่ามันฟาซ่า ฆ่ามันแม่ โอ้โห ปล่อยให้มันรอดไปได้จะได้ เจ้ามาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีข้อยแท้ เดลอต นั่นละบ่เน้อ ฆ่ามันแม่ มันมาเหยียบซ้ำศักดิ์ศรีข้อยนะ เจ้าบังอาจกล้ามาล่วงเกินของงูเห่าอย่างข้อยเซย เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยขอฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งเจ้า
Hmm.
เดี๋ยวจักหน่อยเจ้าตายให้ข้อยแท้
I'll compose the greatest sonata with your corpse.
ลาเซลอต เดลอต บ่เจ้า เจ้าเก่งมาแต่ไส
Turtle resurrecting soon.
เจ้ารู้จักเดนา โดบ
Your death
่
is music to my ears.
เจ้ารู้จักคำว่าเดนาโดบ่ แต่ข้อยยังบ่รู้ว่าข้อยเป็นไผพู้นแหล้ว บัดเพิ่นสิว่า เลลี่มา นี่
I am
ยิงสกัดก่อน ยิงสกัดก่อน ยิงสกัดก่อนนี่
no one.
นี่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 เอาบ่นี่นี่ ว้าย เป็นแมว หมู่เฮาเป็นแมวหมู่ ช่วยเฮาแหน่ อาลูกาดเอาเต่าอยู่เพิ่น ว่า
Wanna take a look inside?
เพิ่นบอกถอย
An ally has slain the turtle.
เพิ่นบอกถอย ใจเย็นๆ เฮาเอาเลือดก่อน เฮาเอาเลือดก่อนหมู่
Don't even try to escape me.
นี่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 ลาสิรอดบ่ ลาสิรอดบ่ เจ้ารู้จักเดนาโดบ่ เจ้ารู้จักเดนาโดบ่ ลาสิรอด นั่นตายให้ฟาซาแท้
Wanna take a look inside?
ปืนแก๊ป ปืนแก๊ปค่อยเริ่มมาแล้ว ไป เอาเดลอตนี่ ไป เอาเดลอตนี่จักหน่อยดู จักบาทดู เดลอตเจ้ามาเฮิมเกิมกับข้อยแท้ เดลอต
Hmm. I'll compose the greatest sonata with your
อ้าว ปูนาคาเคตัวใหญ่ซะไม่มีกับคืนมันยังวะ ยิงมัน ยิงมัน นี่นี่ปืนแก๊ป โอ้โห บ่มีผู้ใดอยู่กลางๆ เดลอตบ่เจ้า เดลอตบ่ เดลอตบ่เจ้า นี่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  ฆ่ามัน ฆ่ามัน นาน ตีบาลากาเก่งหลาย ตีบาลากาสั่งโจมตีแล้ว เฮาอยู่บ่ได้แล้ว ตีบาลากาบอกโจมตี เฮาต้องโจมตี
Don't even try escaping my sight.
นี่ อุ้ยอุ้ยอยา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 ป้อมได้ มันยิงแฮงได้อ้าย
Back up. Your team destroyed a turret.
อ้าว ผู้ใดนี่ แฟนนี่บ่ แฟนนี่บ่เจ้า แฟนนี่บ่ อ้าว คาโทกัสเจ้าโดดไปหยังหั้น เจ้าคือสิมาโหดแท้
Hmm. I'll compose the greatest sonata with your corpse.
โดดเข้าป้อม เขาซื่อๆนี่บ่ ลาเซลอด ลาเซลอด นี่นะเห็นบ่เดนาโดนะฟาร์มฮอดบ้านเขาพุ่นนะโหดส่ำใด
Your death is music to my ears.
นั่นลาซิลอดเห็นแล้วแล่นโลดปบโลดลาซิลอด
Your team destroyed a turret.
เห็นเดนาโดมาแล้วปบโลดลาซิลอดนะว้าวโหดโหดไปฟาร์มก่อน
Turtle resurrecting soon.
ขอเอาบัฟนี่จากบาทก่อนนะฟาซ่าเจ้าย่าเด้อเจ้าย่าเด้อมาให้ค่อยเด้ออันนี้ของค่อยเด้อฟาซ่าเด้อปล่อยให้ค่อยแน่ปล่อย
Myself, no one else.
ปล่อยให้ค่อยแน่
Your death is music to my ears.
ผู้ใดบังอาจมาตีหมู่ค่อยอยู่นี่ผู้ใดบังอาจมาตีหมู่ค่อยอยู่นี่ผู้ใดผู้ใดเจ้าบ่เจ้าบ่เจ้าบ่
You have
นั่นตีบาลากาเห็นแล้วบาดนา นา
Wanna take a look inside?
เลือดเลือดกับกระปิดเดียวหนึ่งยิงกับบ่ถึกปืนอีหยังวะปืนแก๊ป <laughs> ปืนแก๊ปยิงกับบ่ถึกโอ้ยตายแล้ว
I fight myself, no one else.
นี่ ยิงหายิงหามไปเลยบาดนี้มันไปใช่แล้วมันไปใช่หมด
Your death is music to my ears.
อ้าวว่าจะได้อาลูกาดเฮาโอ้เลลี่เลลี่
Hmm.
แฟนนี่แฟนนี่
I'll the greatest sonata with your corpse.
แฟนนี่อีกดอกหนึ่ง นานาเรียบร้อยเลยนั่นเจ้าหูจักเดนาโดบ่ นานา
Your death
มานี่มานี่
music to my ears.
เดลอดอยู่นี่เดลอดอยู่นี่ปืนแก๊ป
Let's make it.
ปืนแก๊ปนั่นเห็นบ่ตีบาลากาเฮ็ดเรียบร้อยเลยเจ้ายาเจ้ายาเจ้าหูจักตีบาลากาบ่น่าห่วยเจ้าอย่ามาแอกับ ตีบาลากาได้
Don't even try escaping my sight.
โหดได้ไปไล่ฆ่าเขาก่อนบ่บับบ่เบิบหยังแล้วตอนนี้
Let's make this quick.
ตอนนี้บ่บับบ่เบิบหยังแล้วตอนนี้ไปฆ่าเขาอย่างเดียวก่อนตอนนี้ในไปทางใดเอาลาซิลอดว่าจะได้ตีบาลา กา
Wanna take a look inside?
ตีบาลากาเอาบ่จังหวะนี้จังหวะนี้ตีบาลากาเอาจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ตีบาลากาเอาตีบาลากาออกมาหมู่ตีบาลากาหมู่อย่าเฮ็ดจังซั่นแหมอยู่ในป้อมนะหมู่เดี๋ยวเขายิงให้ป้อมนี่นี่
Destroyed a turret.
อ้าวเลลี่เลลี่เลลี่เจ้ายาเจ้ายาใส่ทาง เทิงแฟนนี่
Your death is music
ปะเอาแฟนนี่
to my ears.
คาโดกัดวานอะไรคาโดกัด
An ally has slain the turtle.
เอาบอจังหวะนี้
Let's make this quick.
เอาบอแฟนนี่อยู่นี่อ้าวแฟนนี่เจ้าเห็นยังอยู่นี่มาแบบนี้ก็ช่วยโลดแล้วเจ้ายืนอยู่ซื่อๆค่อยก็นำเจ้าโลดแล้วค่อยบ่ได้ย้านเจ้าใด
I
เจ้าเน็ตค้างไอ้ยา
self, no one else.
เอามายัง เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยังเลลี่ อ้า อ้าหมู่ เอ้อ ตายแล้ว ตายโลดแนวนี้นะหมู่ก็บ่รับให้เฮาแน่ ตายโลดแนวนี้ หมู่ก็สิมารับลูกปืนเลลี่ให้เฮาแหน่ก็บ่ได้ อะตายโลด ปานนั้นว่าเป็นแท้ง แท้งอิหยังปล่อยให้นักยิงตาย
An enemy has been slain.
เอาเอาลาซิลอดคาอยู่หั่นเอาฟาซ่าเฮ็ด เฮ็ดมัน เฮ็ดมัน บ่ตายซ้ำ เรียบร้อย
Killing spree.
อาลูกาดักทางอยู่หั่น ไปเฮาไปเลย
Don't even try escaping my sight.
เดี๋ยวเฮาเฮาเฮาขอบัฟตัวนี้ก่อน บัฟ
Let's make this quick.
หมู่เฮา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 เล่นเกมอยู่นะตอนนี้ หมู่เข้ามาท่ารถเดี๋ยวจักหน่อยเฮาชวนไป
Don't even try escaping my sight.
ปั๊บปั๊บปั๊บเอาป้อมมันก่อน
An ally has been slain.
เอาป้อมมันก่อนเพิ่นบ่มาเฮาเอาป้อมเพิ่นบาดผู้ใดบังอาจ ฆ่าตีบาลากา
Let's make this quick.
Your team destroyed a turret.
ผู้ใดบังอาจ ผู้ใดบังอาจเอาเอาเอาลาเซลอดมาจั่งซี้ก็งามโลดแหล้ว
You have slain an enemy.
เจ้ามาหยังแนวนี้
Your death.
เจ้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าข้อยยิงได้ข้อยปืนได้ข้อยสิบอกไว้ก่อนได้ข้อยปืนได้
Lord resurrecting soon.
Hmm. Oh, that was the greatest night
อีหยังอีหยังลาเซลอดเอ้ยอีหยังเลลี่อีหยังเลลี่หือเอาเอาเจ้ากล้า มาบ่
Your death.
นั่นเจ้ากล้ามาบ่
Music my ears.
เดลอดเจ้ากล้ามาบ่โอ้ยข้อยมีฟาซ่าไดฟาซ่าอยู่หลังข้อยนี่ เจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นบ่ฟาซ่าน่ะ เอ้ย
Wanna take a look inside?
เจ้าเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าเจ้าตายไดข้อยบอกก่อน โอ้ขัดโอกาสเอาป้อมแล้ว
Hmm. Oh,
จัดไป
the greatest night with your corpse.
จัดไป
You destroyed a turret.
เอาป้อมเพิ่นก่อน เดี๋ยวเดลอดเดลอดอยู่ไสเดลอดออก มาออกมาหาเดนาโดแดนเดลอด
Let's make this
Ally has slain Lord.
บ้าอลูกาดอ้าวอ้าวมาหยัง มาหยังนี่ มาหยังนี้ห้วย เจ้ารู้จักเดนาโดบ่เจ้าอ้าวเขาเอารอด
Wanna take a look inside?
เขาเอารอดไดอ้าวหมู่บังให้เฮาแน่อ้าวบังให้เฮาแน่อ่ะตายแล้วตายโลดจังซี้
Don't even try escaping my sight.
แทงอีหยังเฮายืนให้บังให้ก็ยังบ่บังให้อยู่อ่ะตายโลด บังให้เฮาเนี่ยก็บ่ได้ จากนั้นเฮาก็ตาย โอ้ นั่นแหละ อันนั้นเป็นแมวแล้วครับ เป็นแมวแล้ว อัตราโลดอลูกาดเบิ่ง
Your death is music to my ears.
อัตราโลดเป็นแมวอีกแล้วเฮา เฮาเอาป้อมก่อน
Down.
เฮาขอเอาป้อมก่อน
You destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
เฮาขอเอาป้อมก่อน อ้าวเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง อ้าว เอาเฮาเป็นหนู โอ้ตายโลด ถ้าเฮาบ่เป็นหนูเมื่อกี้นี่
Oh.
You have slain an enemy.
ได้รอดตาย เจ้าเฮ็ดหยังอยู่หั่น
Killing spree.
ตายโลดนั่นนี่ ตายโลด
Don't even try escaping.
โอ้ตาย เฮ็ดได้เฮาเก่งโพด เฮ็ดได้ก็ชนะ <laughs>
Victory!
เว้าไปเรื่อยๆ เว้าไปเรื่อยๆ จะได้เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เฮาแหน่เด้อหมู่เด้อ